TKK Player วันนี้เราจะมาเล่นเกม Slisher dot io ถ้าใครอยากดูแล้วไปดูกันเลย เข้ามาในเกมกันแล้วนะครับ เราจะมาเล่นกันเลย ใครทำให้เรากินมั่ง ฮัลโหล ฮัลโหล มาสิ อยากกินตัวสีแดงนะ แต่น่าจะไม่ไหว จะไหวเปล่าก็ไม่รู้ ต้องลองดู ต้องเสี่ยง ตัวใหญ่มากตัวนี้ กลัวตายจริงๆเลย มาเราก็เล่นกันต่อนะครับ ปึ๊บ เกือบเสร็จแล้ว ต่อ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  ตรงนี้ต้องเสร็จแน่นอน เอื้อ ตาย <coughs> เราเริ่มเกมใหม่เลยนะครับ เริ่มใหม่แล้ว ใครให้เรากินมั่ง เอื้อ ตายแล้ว มาไม่ทันทำอะไรเลย ตาย มาเล่นต่อ แม่รู้ทัน <coughs> ขอโทษด้วยที่มีเสียงไอเข้ามานะครับ ตัวนี้สีเขียว ไม่ได้ ต้องได้สักตัววันนี้ นี่ไง ได้แล้วตัวหนึ่ง ภูมิใจ จะเลื้อยกันต่อเลยนะครับ เลื้อยไปเรื่อยๆ ไม่รีบ มา เอือ ตาย ไม่น่ารีบเร่งสปีดเลย มาต่อ ผมเพิ่งเริ่มเล่นนะครับเกมเล่นไม่เป็นเลย เอือ ตายบ่อยมาก คลิปนี้น่าจะสั้นนะดู มา ถ้าคลิปนี้สั้นก็ไม่อะไรนะครับ ขี้เกียจเล่น ไม่ใช่ขี้เกียจเล่นสิ เหนื่อย เอือ ตายแต่ไม่เคยชนะเลย มาต่อเลยนะครับ เอือ Hello Buffy เอ้ยไม่ใช่ Buffy ดิอ่านไม่ออก มาตัวนั้นสิ เอือ ให้เขากิน ให้เขากิน เหนื่อยใจ ให้เขากิน แวบ แวบ ในที่สุดก็ได้กินแล้ว เอื้อ ผลของการทำบาป เอื้อ กำลังจะเท่เลย มาเอาไหม Hello to me มาอันนี้น่าจะเป็นตาสุดท้ายแล้วนะครับ ตาสุดท้ายต้องขอจริงจังเลยนะครับ มา มา จริงจังนะตานี้ มา มาเลย เอื้อ ถ้าคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ บาย